ข้าวหอมมะลิต้องสูงไม่ต่ำกว่า 10,000 บาทให้ได้ข้าวทั่วไปเนี่ยที่นัดขอ 9,000 เนี่ยแต่ถ้าไม่ถึงก็ไม่ควรต่ำกว่า 8,000 พี่น้องจะได้มีกำไร 2,000 นี่โครงการรองรับข้าวนาปีการตัดยอดข้าวจากท้องตลาดณวันนี้ทุกวันนี้ประเทศไทยผลิตข้าวปีหนึ่งประมาณ30 ล้านตันคนไทยเนี่ยส่งออกประมาณปี10 ล้านตันกินข้าวสมัยก่อน10 ล้านตันเดี๋ยวนี้กินน้อยเพราะคนกลัวอ้วนกลัวอ้วนกลัวอ้วน นะครับกินเหลือประมาณ 5-6 ล้านตันเท่ากับข้าวค้างสต็อกทุกปีทุกปี10 กว่าล้านตันมันไม่ข้าวราคาถูกได้ไงแล้วต้องตัดยอดข้าวออกโดยการชะลอขายข้าวนะครับโครงการนี้ทันข้าวนาปีและทันข้าวนาปรังสมัยหน้าข้าวนาปีนะครับถ้าเป็นข้าวหอมมะลิต้องสูงไม่ต่ำกว่า 10,000 บาทให้ได้ ไม่รู้คุณจะทำอะไรคุณจะทำมา ผมคิดได้คือคิดอย่างเดียวคือไปทำให้ข้าวราคาสูงขึ้น ถ้าเป็นข้าวทั่วไปเนี่ยที่นัดขอ 9,000 เนี่ย 9,000 อาจจะถึงแต่ถ้าไม่ถึงก็ไม่ควรต่ำกว่า 8,000 พี่น้องจะได้มีกำไร 2,000 ดีไหมพี่น้อง เอาไหมครับ อันนี้นัดจะทำให้นะครับรับปากแล้วจะทำให้แล้วคอยดูแล้วกันว่าทำได้จริงหรือเปล่า